ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม หนึ่งศูนย์ ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม
<laughs> ไหลไหลไปมันหนาๆผู้ไหลไปลึกๆ
สองศูนย์ ตะกร้ออินดี้ได้แต้ม
นะครับในสนามที่สองนะครับของทีมเอนะครับ
หนึ่ง สอง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ
โค้ชครับทีมเอนะครับมาที่กองอำนวยการด้วยนะครับ
คู่ที่สามในวันนี้นะครับเป็นตะกร้ออ่า
ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม
อินดี้นะครับพบกับทีมยายนวลลูกชิ้นปิ้งบีนะครับ ทีมตะกร้ออินดี้นี้ในเสื้อสีเทาครับส่วนยายนวลครับในเสื้อสีดำครับ
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งครับยายนวลนำอยู่ครับตอนนี้ครับ
ตะกร้ออินดี้ได้แต้ม สองสาม
สองต่อสามครับ
ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม สี่สอง
สี่ต่อสอง ยายนวลเสิร์ฟมาเปเล่ครับเปิด ลูกนี้ครับ โอ้โห
ตะกร้ออินดี้ได้แต้ม
เพิ่งตัดสินลงมานะครับสำหรับเจ้าเปเล่ครับ ปกติถ้าเล่นเซปักตะกร้อนี้จะเป็นตำแหน่งแบ็คนะครับ
สามสี่
แต่วันนี้มาเล่นตำแหน่งทำครับ
ตะกร้ออินดี้ได้แต้ม
เบอร์สิบสามนี้ก็เจ้าภูครับ จากมกชศรีสะเกษครับ
สี่เท่า
สี่เท่ากันครับ
ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม ห้าสี่
ห้าต่อสี่ครับ
ตะกร้ออินดี้ได้แต้ม ห้าเท่า
ห้าเท่ากันครับ เสิร์ฟไปล่างข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับกติกา ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ
ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม หกห้า บอยบีได้แต้ม หกเท่า
หกเท่าครับ
ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม เจ็ดหก
เจ็ดต่อหกครับ โอ้ผมมีไผเสิร์ฟขามเลยบอกท่านพี่
บอยบีได้แต้ม เจ็ดเท่า
เจ็ดเท่าครับ
บอยบีได้แต้ม แปดเจ็ด
แปดต่อเจ็ดครับ
ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม
แต่ละเกมค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเพราะใช้การแข่งขันแค่ยี่สิบเอ็ดแต้มครับเซตเดียวครับ
แปด เสียบอยบีหนึ่งตาข่าย ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม เก้าแปด
เก้าต่อแปดครับ
บอยบีได้แต้ม
นะครับ
เก้าเท่า
เก้าเท่ากันครับ แอดมินขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาน้ำไปเสิร์ฟนักกีฬาก่อนนะครับ
ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม สิบเก้า บอยบีได้แต้ม สิบเท่า บอยบีได้แต้มเปลี่ยนแดนครับ สิบเอ็ดสิบ
ขอเรียนอาจารย์ผู้ตัดสินนะครับ
บอยบีได้แต้ม
ในสนามที่สองนะครับทนายชัยพงศ์บีนะครับพบกับไก่น้อยปีกท่านโป่งนะครับเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับที่สนามในเวลานี้ด้วยครับขอบคุณครับ
สิบสองสิบ ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับในสนามที่สองนะครับเรียนเชิญทีมทนายชัยพงศ์บีและ
สิบเอ็ด สิบสอง
ไก่น้อยปีกช่างโป่งนะครับในที่สนามในเวลานี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ลูกศิษย์ปิงได้แต้ม สิบสองเท่า ลูกศิษย์ปิงได้แต้ม สิบสามสิบสอง ตะกร้ออินดี้ได้แต้ม สิบสามเท่า ลูกศิษย์ปิงได้แต้ม
ครับก็วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากนะครับทีมงานจากกันทรลักษ์นะครับ อ่านะครับอาจารย์เบียร์นะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รั้วโรงเรียนวัดหลวงนะครับ
สิบสี่สิบสาม
ปกติเราไปเยือนไปเยือนกันทรลักษ์บ่อยนะครับ <laughs> วันนี้ท่านก็มาร่วมสนุกกับเรานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผมครับ
ลูกศิษย์ปิงได้แต้ม เปลี่ยนข้าง ทั้งสองทีมขอเวลานอก
ในสนามที่หนึ่งนะครับที่ทุกท่านนะครับเห็นอยู่ก็จะเป็น พี เค ตะกร้ออินดี้นะครับพบกับยายนวลลูกชิ้นปิ้งนะครับบีส่วนคู่ต่อไปนะครับกองตลาดพบกับบาดาโอเมนะครับนักกีฬาเตรียมพร้อมด้วยนะครับ
สิบห้าสิบสาม ตะกร้ออินดี้ได้แต้ม สิบสี่สิบห้า ลูกศิษย์ปิงได้แต้ม สิบหกสิบสี่ ตะกร้ออินดี้ได้แต้ม สิบห้าสิบหก ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม สิบเจ็ดสิบห้า ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม สิบแปดสิบห้า ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม สิบเก้าสิบห้า ตะกร้ออินดี้ได้แต้ม สิบหกสิบเก้า ลูกชิ้นปิ้งได้แต้ม เปลี่ยนแต้มเกมยี่สิบสิบหก เสียตะกร้ออินดี้ลงตาข่ายยี่สิบเอ็ดลงเกมนักกีฬาสัมผัสมือครับ
เอาสวัสดีทุกท่านครับที่กำลังติดตามรับชมครับการไลฟ์สด ผ่านเพจตะกร้ออินดี้ครับ ขอบคุณผู้ชมทางเพจ Facebook จำนวนเจ็ดท่านครับและทางช่องทาง YouTube นี่หนึ่งท่านครับ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันครับ วันนี้อยู่ด้วยกันยาวๆจนถึงช่วงนู้นครับประมาณ สามสี่ทุ่มครับก็จะจบครับวันเดียวจบ แม้จะสองสนามแต่มันหลายคู่ครับ คู่นี้ครับคู่สี่ครับ บอกกะละกับ มาดามเมครับ มาดามเมเสือได้เสือเหลืองบ่
หก นักกีฬาเส้นหลัง บอลเซตที่หนึ่ง ไก่น้อยส่งลงสนามครับ
นี่นักกีฬาส่วนใหญ่ก็มาจากมอกีฬาศรีสะเกษครับ
พร้อมครับ ศูนย์ศูนย์
ก็เล่นด้วยกันซ้อมด้วยกันครับแต่วันนี้มาในนามคนละทีม
คะแนนสีชมพูบีได้แต้ม
มา สู้กันเองครับ
หนึ่งศูนย์ คะแนนสีชมพูบีได้แต้ม สองศูนย์ ไก่น้อยลำพูนได้แต้ม หนึ่งสอง เวลา สามหนึ่ง ไก่น้อยได้แต้ม
ในเซตที่หนึ่งบอกกีฬาเป็นฝ่ายส่งพร้อมครับ
สองสาม
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
คะแนนสีชมพูได้แต้ม
บอกกีฬาได้แต้ม
โอ้เราบอกกันละได้แต้มก่อนครับ
สี่สอง
นำไปเป็นหนึ่งต่อศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์ มาดามเมย์ได้แต้ม
สามสี่
หนึ่งเท่า
คะแนนสีชมพูบีได้แต้ม
มาดามเมย์ได้แต้ม
ห้าสาม
สองหนึ่
สี่ห้า
กองหลาได้แต้ม สองเท่า
ไก่น้อยได้แต้ม
มาดามบีได้แต้ม
ห้าเท่า
สาม สอง เสียเป็นตะข่ายมาดามบีได้แต้ม
ไอเจผมได้แต้ม หกห้า
สี่สอง
เสีย
มาดามบีได้แต้ม
ไก่น้อยได้แต้ม
ห้าสอง กองหลาได้แต้ม
หกเท่า
สามห้า กองหลาได้แต้ม
ไก่น้อยได้แต้ม
สี่ห้า มาดามบีได้แต้ม
ทีมเจคุณได้แต้ม
หกสี่
เดี๋ยวต้องตัดก่อนครับ
เจ็ดเท่า
ถ้าจะจบคู่นี้เดี๋ยวต้องตัดก่อน
ครับ
งานเดี๋ยวไล่ใหม่ไล่ยาวเลยบัดนี้
มันเป็นสิโทรมาบอกก่อน
หืม
ว่า
ไก่น้อยได้แต้ม
แบตสิบ่นี่
บอกครับเพราะว่าคัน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 ทีทีมยาวเลยเคลียร์หนาไปเลย
ห้า หก
ทีมยาวเป็นสองคู่สามคู่ไปเลย
ว่า ครับ
อืม
ศูนย์เจ็ด
มาดามบีได้แต้ม
ทีมเจคุณได้แต้ม
เดี๋ยวถือคู่ใดมันมั่นเขาเขามาเบิ่ง
เจ็ด
ช่วงค่ำๆหมดละแรงๆหมด
ห้า
แม่น
อืม เขาว่างช่วงนี้เขาเหตุการณ์เหตุงานอยู่
เฮ็ด
<laughs>
แปดเท่า
มาดามเมย์ได้แต้ม
สวัสดีครับ
เก้าสอง
ตอนนี้ไลฟ์ต่ออยู่ในคู่ที่สี่แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ สวัสดีครับผม
แปดห้า
สวัสดีครับ แปดต่อห้าครับ
มาดามเมย์ได้แต้มเก้า
เก้าเท่า
เก้าต่อห้าครับ เจ้า ปิมเสิร์ฟครับ มาดูครึ่งรอบลูกนี้ไม่ข้ามครับ
มาดามเมย์ได้แต้ม สวัสดีครับ ยาว
สิบเก้า มาดามมีได้แต้ม เป็นแดนครับ
สิบห้า มาดามเมย์ได้แต้มเป็นแดนครับ
สิบเอ็ดเก้า
สวัสดีครับ ไอเป้ได้เตะบ่ครับ เตะครับ สำรองทีมตะกร้ออินดี้นะครับ เมื่อกี้ลงไป
พร้อมครับ
เสิร์ฟหนึ่งลูกครับ
สิบเอ็ด ห้า
เรียบร้อยดีไปแล้วครับ ในเกมแรกครับ
สิบสองเก้า
มาดามได้แต้ม
สิ่งแรก
หกสิบเอ็ด มาดามเมย์ได้แต้ม สิบสองหก
สิบสิบสอง
มาดามเมย์ได้แต้ม สิบสามหก
สิบสามสิบ
เกมสิบห้าเกมยี่สิบเอ็ดอ่าเซตเดียวครับสิบเอ็ดแต้มเปลี่ยนแดนครับ
บอลกระลาได้แต้ม
สิบสี่สิบ
เจ็ดสิบสาม มาดามเมย์ได้แต้ม
สิบเอ็ดสิบสี่
แปด
สิบหกสิบหก
บอลกระลาได้แต้ม
หัว สิบสองสิบหก
เก้า มาดามเมย์ได้แต้ม
คะแนนได้แต้ม
สิบหกเก้า
สิบเจ็ดสิบสอง
มาดามเมย์ได้แต้ม
เงินเดือนครับหยุด ส่งได้
สิบเจ็ดเก้า
ขออนุญาตผู้ตัดสินนะครับก็ นะครับขอขอบคุณนะครับ
คะแนนได้แต้ม
อาจารย์เบียร์นะครับกับทีมงานทางกันทรลักษ์นะครับที่สนับสนุนน้ำนะครับในการทำการแข่งขันนะครับ
สิบสิบเจ็ด
สิบสามสิบเจ็ด
บอลกระลาได้แต้ม
คะแนนได้แต้ม
สิบเอ็ดสิบเจ็ด
สิบแปดสิบสาม
มาดามเมย์ได้แต้ม
ทันปู่ได้แต้ม สิบสี่สิบแปด
สิบแปดสิบเอ็ด บองหลาได้แต้ม สิบสองสิบแปด
สิบเก้าสิบสี่
บองหลาได้แต้ม สิบสามสิบแปด
ลูกออก คะแนนอยู่ผมได้แต้ม อีกแต้มเดียวเกม ยี่สิบสิบสี่
บองหลาได้แต้ม สิบสี่สิบแปด บองหลาได้แต้ม
พร้อมครับ สิบห้ายี่สิบ
โอ้ เกิดอุบัติเหตุอุบิเหตุนิดหน่อยครับ อุปกรณ์สนาม
ฟาว
ชำรุดครับเน็ตขาดครับลูกนี้ครับ
นักกีฬาสองทีมสถานีครับ
เรามีได้แต้ม สิบเก้าสิบห้า บองหลาได้แต้ม สิบหกสิบเก้า เรามีได้แต้ม อีกแต้มเดียวเกม ยี่สิบสิบหก บองหลาได้แต้ม สิบเจ็ด ยี่สิบ มาดามเมย์ได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดทีมนักกีฬาสัมผัสเลยครับ
จบเกมนะครับ เป็นทีมของน้อง พิมกับน้องตะวันนะครับ เอาชนะไปนะครับ ในคู่ที่สี่นะครับ เดี๋ยวแอดมินขอตัดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว แอดมินจะกลับมาไลฟ์สดต่อใหม่ยาวๆนะครับ ขอเตรียมอุปกรณ์ใหม่อีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตยังครับ